สวัสดีครับมาชม บรรยากาศของ สถานที่แสดงหมอลำ ระเบียบวาทะศิลป์เย็นนี้ครับ ตอนนี้กำลังคึกคักที่ตลาด ตรงข้ามตลาดสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือตลาดลอตเตอรี่เมืองเลยครับ นี่เป็นบริเวณห้องน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่ เพิ่มเติมจากของเดิมครับ ก็เป็นสถานที่ที่ กว้างครับนี่แม่ค้ากำลังมา เยอะแยะเลยครับ วันนี้ฟ้าฝนไม่ตกครับพี่น้อง ฟ้า เปิดฝนไม่ตก มาดูราคาบัตรครับ ผู้ใหญ่140เด็ก60 บาทครับ ราคาเดิมครับ ตลาดลอตเตอรี่วังสะพุงนี่ราคาเดิม ผู้ใดก่อการ ทะเลาะวิวาทสมมติตามกฎหมาย ครับ ราคาก็เด็ก60ผู้ใหญ่140 บาทครับ นี่บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าระเบียบวาทะศิลป์มานี่ก็ เยอะหน่อยครับพี่น้องครับ เตรียมขาย ตรงนี้ก็ทางเข้าก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย หันหน้าออกทุ่งนาครับ
พอมันเอาเงินทอนมาให้หรือยัง
นี่ครับ นั่นก็ลีโอ นี่ครับโอ้โห ข้างในนี้ก็มี นั่นมิกเซอร์ เป็นรถเลยครับมีเครื่องดื่ม น้ำแข็ง นั่นรถศิลปิน ตอนนี้ก็ มาปูสาดแล้วครับพี่น้อง เริ่มปูสาดแล้วอันนั้นตั้งโต๊ะ วันนี้หันหลังใส่ถนนครับพี่น้องครับ วันก่อนนี้หันข้างใส่วันนี้ หันหลังใส่ถนน นี่ กำลังจัดตั้งเวทีอยู่ครับ บรรยากาศการปูสาด เริ่มขึ้นแล้วครับ บรรยากาศปูสาด โอ้โห <laughs> คุณแม่อยู่บ้านเฮานี่บ่ อยู่บ้านเรานี่ครับนี่คุณ
มาจองไว้แล้วหน้าฮ้านนะคะ
ครับคุณแม่มาปูสาดจะไปทางหน้าให้ผู้นั่งนำแน่เด้อ
มาจากไหนคะ
ผมอยู่บ้านเฮานี่ล่ะครับ ให้นั่งนำแน่ แล้วเบิ่งปราสาทครับนี่ อันนี้คุณยายละยายลำห้ามยายนะจ้ายายลำยายคิดครับตะปูตอกไว้ด้วยพี่น้องโอ้ เห็นป่ะ ไว้ยายลำยายคิด มาดู โอ้ก้อนหินเต็งไว้ บรรยากาศปูสาดครับ วันนี้ยังไม่เยอะครับ เนื่องจากว่าเป็นงานเสียเงิน แต่ระดับระเบียบแล้วเนี่ยคงจะไม่น้อยครับวันนี้ทั้งศาสตร์ทั้งผ้า ขั้นจ่องมาแล้วครับ อันนี้มดเสียงอีสานอ้าวเสียงอีสานก็มาครับ อันนี้มดเสียงอีสาน ศาสตร์มดเสียงอีสานว่างั้นครับพี่น้อง เสียงอีสานมาเบิ่งระเบียบที่นี่เนาะเขามีมดเสียงอีสาน ตอนนี้ บรรดาเจ้าหน้าที่ ก็ช่วยกัน <laughs> สอดแจ้งบ่ครับมื้อแลงนี่ คุณแม่สอดแจ้งบ่มื้อแลงครับ สอดแจ้งบ่
จนน้ำมั่งห่านพุ่นล่ะ
จนมาห้าน ค่อยสิหนี
จ้า
<laughs> เอาน้ำกันครับน้ำกันมาห้านกับมาห้าน
ไปเบิ่งบ้านพวนภูจะมามั่งห่าน
เบิ่งบ้านปวนผู้
แม่น
มักติระเบียบเนี่ย
มักตัวจังมาเบิ่งเหมารถมา600พุ่นแหม
เตี้ย มันจะใส่
ยาวใกล้ๆนี่20 กิโลนึงเนี่ยเข้า600เนี่ย
จะคน
3 คน
สามคน600
แม่น
ทั้งหับทั้งส่งมันบ่
จ้า
ก็แม่นล่ะเนาะ
เออ
เขาก็จะสิแม่นล่ะ
เขาบ่เฝ้าเฮาแหม
เขามาสี่ขาพุ่นเด้ มาส่งแล้วก็กลับ
แม่น
วันนี้ครับมันถือขาละ 150บาทนึง
เขาสิคร้านเฝ้าเขาเฮา
มันถือขา150นึงมันถืออยู่ตัวนั่นน่ะ
ก็นั่นล่ะเนี่ย
สี่ขา600
อยู่เลาะโคอยู่โคกขมิ้นอยู่บ้านเกิ้งอยู่เลาะโคกขมิ้นอยู่เลาะหนองหินนี่แหม
โอ้
มันบ่ไกลอีหยังแหน่ล่ะใกล้ๆ
ก็บ่ไกลแต่ว่าเขาห้องได้ออกจากเรือนเขาแล้วเด้มื้อไป 150มา150สี่ขา600บ่แพงครับบ่แพง
แม่น ไปเบิ่งบ้านสวนผู้ก็จนละม้างฮ้าน
เตี้ย
แม่น
โอ
มื้อ้นั้นก็เหมามาเบิ่งบอย ศิริชัย
เตี้ย
เขาเอาผู้ละ100 ลูกหลานพามามื้อนี้รถเก๋งเขาเอา600
เตี้ย ครับ ปฏิบัติผู้ใดระเบียบนี่มักผู้ใดนักแสดงนะ มักต้าวหยองบ่
นักแสดงน่ะ
มักเบิดทุกคน
มักหมดซุคนนั่นล่ะมักมาตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่เอกภักดีไปเบิ่งฮอดบ้านหัน
เตี้ย เตี้ย
แม่น แต่กี้ไปเบิ่งฮอดบ้านหัน
แต่ก่อนพุ่นน่ะ
จ้าแต่สมัยเพิ่นเป็นโตกงพู้นน่ะ
ท่านพ่อใหญ่เบียบบ่
พ่อใหญ่น่ะพ่อใหญ่เบียบน่ะบ่
ครับ
เคยไปจ้างเพิ่นสมัยตั้งแต่เพิ่นเอา96,000บ่ทันถึงแสนเห็นอยู่เพิ่นเห็นพ่อใหญ่เบียบอยู่เพิ่นเคยไปแสดงบ้านเกิ้งเที่ยหนึ่งแล้วเดะแต่สมัยโดนๆพู้นน่ะ
โอ้ 96,000 ครับ ผมบ่เห็นเพิ่นแสดงดอกเห็นแต่ตอนเพิ่นเสียชีวิตแล้วไปงานศพเพิ่นอยู่
จ้ะเคยไปฮอดบ้านเพิ่น
โอ้
บ้านสาวัตถีน่ะ
ผมได้ไปพวกครูบาเพิ่นนิมนต์ไปก็เลยไปนำเพิ่น
จ้ะ เจ้าเป็นผู้ใดเจ้าเป็นเจ้าของวงนี่บ่
บ่แหมบ่ได้เป็นเจ้าของแหละผมก็ผู้ท่านผู้ชมคือกันนี่แหล้ว
เจ้ามาถามข้อยเฮ็ดหยัง
เอาก็สัมภาษณ์เบิ่งตัวมักหม้องใดมักระเบียบคือนำมานี่เอ้าสวัสดีครับมาจากศิลปินภูไทตัวนี้นั่นคนไหวภูไทก็มาอยู่นี่เห็นบ่ทางกะแม่นติน่ะ มานำกันโอ้จำกันได้ครับนี่สนิทสนมคุ้นเคย
เว้าพื้นก็มักกัน ท็อป ท็อป นรากรบ่
มักสำนวนก่อนติ
กับต้าวหยองดาวหยองดาวหยอง
เต้าหยอง ครับ
มักหมดล่ะ
มักเบิดคุคน
จ้า
ครับ
นางเอกก็มักมักมักหมดล่ะคันซั้นบ่มาเบิ่งดอก
โอ้มักเบิดคุคนมักมาตั้งแต่สมัยพ่อเบียบพู้นว่าติ
จ้า
โอ้นี่แฟนพันธุ์แท้เด้ครับพี่น้อง
บ่แม่นเบิ่งเที่ยเดียวนี่บ่แม่น800เที่ยติเบิ่งอยู่นี่
ร้อยแปดร้อยเทื่อ
แม่น
แต่เบิ่งอันคณะเดียวเนี่ย
จ้าตั้งแต่สมัย
โอ้ย
โดนๆพู้นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่ อั่นขวัญชัยมาแสนเป็นพระเอกพู้นน่ะ
โอ้ขวัญชัยมาแสนจนเพิ่นออกไปแล้วเห็นแต่เพิ่นมาซ้อมให้หมู่อยู่
แม่น จ้า
มาสอนให้หมู่อยู่
แต่พู้นล่ะ
โอ้
มักคักมักแน่บ่
โอ้ขนาดขวัญชัยมาแสนผมยังเบิ่งหมอลำบ่เป็นอยู่
นั่นล่ะ
<laughs> ผมแต่กี้ผมก็เบิ่งแต่หมอลำกลอนลำหยังไปนำบ้านนำเมืองไปนำผู้เฒ่าซื่อบ่เคยได้เบิ่งหมอลำคณะใหญ่แต่กี้นะย้านเขาตีกัน
จ้า จ้า
เลยบ่เบิ่งแต่กี้น่ะ
สมัยนี้เขาเจ้าทันสมัยแล้วล่ะ
เออบ่ค่อยตีกันเนาะ
แม่น
นอกจากงานฟรีเนาะ
จ้า
งานฟรีอยากตีแหน่จักหน่อย
จ้างานฟรีแถวนี้ก็บ่ตีขอ
บ่ตีแม่นบ่เอ้าแต่ก็วังสะพุงคือว่าตีกันคักแน่แท้
บ่บ้าน จากบ้านปวนภูมื้อนั้น อันหมอลำลงไปแผ่เงินได้30,000กว่านี่คนบ่ตีกันจักคนเด้อ
โอ้
ลงไปเอาอุ้มเอากระคูลงไปแผ่เข้าวัดนะได้เงินเหยียบ40,000
ครับ
เจ้าว่าคนน้อยรึคนหลายเจ้าว่า
โอ้ก็ได้หลายแล้วเนาะเกือบ40,000
นั่นล่ะได้หลาย
ผู้ละ20ผู้ละอย่างเก่งก็
แม
ส่วนมากก็ 20 บาทแล้วเนาะได้ถึง40,000เนาะ
่น อืม
ครับ
คันผู้บ่มักอีหลีบ่มาดอกเขาว่าเขาได้จ้างนี่นะ
โอ้แม่นอยู่
พวกแม่หั้นขี้คร้านอยู่บ้านอยากมาซื่อดอกอยากมาเที่ยว
ครับ
เทิงอยากเบิ่งแหน่นั่นล่ะอยากเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งอีก
โอ้เบิ่งแล้วเบิ่งอีก
เอาหัวขวนอยู่ซุมเขาพามาน่ะ
<chuckles> เอ้าก็คืออย่างเรากินข้าวแล้วกินแล้วกินอีกเนาะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกแต่ไปสิหัวขวนแล้ว
นั่นล่ะ พากันหัวขวนอยู่ หัวขวนก็ช่าง
คุณแม่อายุหลายปานใดแล้วครับเนี่ย
ช่างสูเป็นหยังตัวมักเนาะนั่น 69 69
คุณแม่อายุหลายปานใดแล้ว 69
จ้า
โอ้ยังได้เบิ่งได้อีกโดนอยู่80ค่อยเซาเบิ่ง <laughs>
เพราะว่าแม่ว่าเฒ่ากว่านี้มันสิมาบ่ได้
แม่นอยู่
อืม
ไปได้มาได้มาโลดเนาะ
ถ้ามาได้ก็มาอืม
แม่มาแต่ไหนเนี่ย
เฒ่ากว่านี้มันสิบ่ได้
มาแต่บ้านเกิ้งเนี่ย
บ้านเกิ้ง
ลาด
บ้านลาดบ้านเกิ้งใกล้ๆนี่ครับ
จ้าบ้านเกิ้งบ้านลาดใกล้ๆนี่ล่ะ
อ๋อครับ
แม่ก็พากัน
แต่ว่าเลาว่าเลาเบิ่งระเบียบมาเป็นร้อยกว่าเทื่อแล้วว่าซั่น
ตี
เป็นร้อยแล้ว เบิ่งตั้งแต่สมัยพู้นพ่อเพิ่นยังพู้นน่ะ พระเอกขวัญชัยมาแสนเลายังรู้จักแหม
ตั้งแต่ยายจอยยายจอยเนาะเล่นดีๆเนาะ
เออแต่ขวัญชัยมาแสนพู้นเนาะ
ยายจ่อยเด้ครับ
ยายจอยนะยายจอยที่เป็นอัน ตลกนะยายจอยนะเรา
เออ
วันนี้เพิ่นบอกอย่างก็ว่าอัน ไอนะถ้าไอนะเพิ่นเป็นยามนะเพิ่นก็แมงเข้าคอนะ
อ๋ออันนี้สำเนียงวังสะพุงเด้อครับนี่คุณสำเนียงวังสะพุงคุณแม่เป็นคนวังสะพุงติ
<laughs> ตลกตลก จ้า จ้าคนวังสะพุง
โอ้สอดแจ้งบ่มื้อแลง
มาหาหลาน
โอ้มีหลานอยู่นี่
หลานตุ๊บตับตุ๊บตับไก่ทองไง
ตุ๊บตับไก่ทองเป็นหลานติ
ใช่
ป๊าดคือมีหลานเป็นนักแสดงมีชื่อมีเสียงแท้
เฮ็ดไส้กรอกอยู่เฮ็ดไส้กรอกมาฝากหลานด้วย
โอ้เฮ็ดไส้กรอกมาฝากหลานเอ้าคุณตุ๊บตับ
จ้าจ้า กินนำกันนั่นล่ะ
ตุ๊บตับเป็นมาไทวังสะพุงบ่
เพิ่นอยู่อันมาแต่เหนือเนาะมาแต่เหนือ้
โอ มาแต่เหนือ
จ้าแล้วนี่อัน ปู่นั่นเพิ่นไปเอาเมียอยู่ชุมแพ แล้วบัดนี้พ่อไปแต่งงานกับอยู่อยุธยาวะแม่นะ
อืม โอ้
อยุธยา
อืม เป็นญาติกับตุ๊บตับไก่ทอง
จ้าตุ๊บตับไก่ทอง
โอ้แสดงดีมีฝีมือความสามารถหลายครับ
จ้า
เป็นญาติ
ญาติทางปู่
ทั้งปู่ โอ้ครับ มื้อแลงก็สิมาเบิ่งหลานล่ะติ
ทางแฟนจ้า
ครับ คุณยายเป็นคนวังสะพุงครับพี่น้องฟังเสียงว่าวังสะพุง
<laughs> คนวังสะพุง
ครับ คันมาแถวนี้ก็มาให้กำลังใจตลอดล่ะติ
ย่านฝนตกอยู่มื้อนี้นะดีจังตกแป๊บเดียว
มันบ่มันเบิ่งฟ้าแล้วบ่คือดอกคันมันตกมันตกแล้ว
บ่ตกหรอกจ้าตกแล้วมันตกแล้วพอแล้วมันตกแค่นี้แหละเออ
คันตกมันตกแล้ว ครับ
มานี่ สุดนั้นน่ะหันพี่เนาะระเบียบอันใจเกินร้อยนะ
ครับ
แล้วมื้อนั้นหันทางนี้
ครับบัดนี้เพิ่นสิหันเอาเสียงไปใส่ทุ่งนาติบัดนี้
เออมานี่หันไปนี่มานี่นะ
มันสิรบกวนผู้อื่นติเพิ่นเลยหันออกทุ่งนา
จ้าจ้า
หันออกทุ่งนาก็ดีคือกันล่ะ
จ้า
คันหันไปทางพุ่นก็สิว่าไปกวนให้เขาเจ้านอน
<laughs>
หันออกทุ่งนาเลย
มานำวงพฤติค่ะ
บ่ผมอั่นมาเบิ่งคือกันล่ะมื้อแลงนี่แต่ว่าผมมาเฮ็ด YouTube ซื่อๆก็มาเว้ามาจาเบิ่งบรรยากาศก่อนแสดง
จ้าจ้า
ครับ มื้อแลงก็สิมาเบิ่งโชว์แล้วก็สิมานอนดอกเพราะว่าผมบ่สู้ดอกสอดแจ้งน่ะ
โอ้ยไป อัน แต่งงานบ่อยกับไปพวกใหญ่นะ
โอ้
ไปแต่งงานไปใช่ไป
แต่งงานบอย ศิริชัยก็ไป ป๊าดโธ่นั่นม.ขวาพุ่นน่ะ
จ้า
ได้เข้าไปใกล้เพิ่นบ่
ขึ้นไปผูกแขนเพิ่นอยู่
ติได้ผูกแขนพร้อมบ่
ไป
ผมเรา
เพราะว่าขึ้นกลุ่มกับพวกกรุงเทพยายนะเพราะว่าเพิ่นกำลังเที่ยวเนาะกำลังเที่ยวกำลังจนอย่างสินะ
อ๋อ อ๋อ ผมเลยบ่กล้าไปเบิ่งย้านคนหลายแล้ว
อันนี้มานี่ต้องกอดแม่แอนเพิ่นกับน้องนะต้องกอดแม่แอนบ่ได้กอดบ่โย
อ๋อ โอ้นี่ติกับ Ann Oradee ติแฟนคลับ Ann Oradee โอ้ มักแอนก็ร้องเพลงให้มันได้คือเพิ่นเด้อ
พากันมาเบิ่ง Ann Oradee ล่ะ
ติมื้อนั้นน่ะ
จ้ะ
มื้อนั้นผมก็มา
บัดนี้คนนั้นว่าคนนั้นเข้าใจว่า Ann Oradee สิลำสอดแจ้งนำบอย ศิริชัย
แล้วมันนี่อันเพราะว่าคนร้องเรียนหลายนะยายของเล่นฮอดเตียงใช่ไหม
หั่นละ
เอ้า มื้อนั้นว่ามันแจ้งพุ่นติผมก็อยู่โดนเติบเด้
ก็เรียนแจ้งอยู่แต่ว่าแอนอรดีเขารับเชิญมาแค่4-5-6
ที่
ครับ
เพลงหนึ่งเขา
ครับครับครับ
แอ
ก็กลับ
นมาแต่เชียงคาน
อืม
มาจากเชียงคานมื้อนั้นน่ะเห็นอยู่มานำกันนี่ล่ะผมก็เบิ่งอยู่
แต่ว่าคน
พอดีแอนลง
ประชาชนทั้งหลายเพิ่นเข้าใจว่าแอนสิมาลำฮอดแจ้ง
โอ
ยายเก่ง
เพราะเขา
้
พี่น้องเบิ่งเป็นร้อยๆเที่ยเนาะเบิ่ง
สิมาซื้อบัตรเขาเบิ่งน่ะ
ครับ
ระเบียบ
แฟนพันธุ์แท้เด้
คันเขาฮู้ว่าสิมาส่ำนี้เขาว่าเขาบ่มาเบิ่ง
ผมนั่นเบิ่งแจ้งบ่ไหวดอกแต่ว่าผมมาเบิ่งตอนเพิ่นมักเพิ่นเต้น
อันนี้ก็แจ้งมาไหวไปขายของยายนะ
ตอนเต้นน่ะ ครับ
ตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งตีสองก็กลับแล้ว
ตีหนึ่งหั่นล่ะผมเต้นแล้วผมก็สิกลับมื้อนี้เพราะว่ามื้ออื่นก็เฮ็ดงานอยู่ บ่ไหวครับ
ขายของ
เฮ็ดไสล่ะ
พู้นแหล้วอยู่ผาขาวพู้นแหล้ว
เจ้าเฮ็ดงานหยัง
ค่ะค่ะ
<laughs>
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็น
ผมก็มาเฮ็ด YouTube ซื่อๆดอกครับ
โอ้เจ้าเป็นช่อง YouTube เจ้า
ครับช่อง YouTube มื้ออื่นก็เฮ็ดงานอยู่
อ๋อ
ก็เลยอยู่ค่ำบ่ได้
อื
กำลังมาถ่ายแล้วก็สิเอาลงบรรยากาศก่อนการแสดงซื่อๆนี่ล่ะ
อ๋อจ้ะ
ครับว่าเพิ่น จัดโต๊ะจัดเตียงจัดหยังเป็นหยังไปเบิ่งให้ผมแหน่เด้อ
จ้ะ
ลงช่อง YouTube ผมแหน่
ช่องหยังล่ะ
แล้วจะเห็นคุณยายนี่สองคนนี่ก็จะอยู่ใน YouTube ผมนั่นแหละ
ช่องเนี่ย
ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ ครูเนาเล่าทุกครับเคย
ผู้เน่าเราทุกเรื่อง
ลูก
ฟังบ่
ยายเฮ็ดบ่เป็นยายอันยายเฮ็ดบ่
ฟังผมแหน่
ไม่เคยเห็นนะ
เป็นอันหลานก็เลยบอกว่า แม่ซั่นค่ะอันนั้นก็ฝากข้อความไว้ซั่นเฮ็ดบ่เป็นยายเฮ็ดบ่เป็นแล้ว ยายนี่ยังสิเก่งปานนั้น
ครับ ครับ
มือกด
ช่องผม
อะไร
นี่ล่ะโอ้คุณยายแฟนพันธุ์แท้เบิ่งให้แหน่เดี๋ยวสิไปลงให้
มันหามันบ่เห็นเฮ็ดจังได
นี่เด้ครับ
ต้องพิมพ์เข้าไปแต่
นี่ๆนี่ช่องผมนะครับคุณยายพิมพ์เข้าไปเลย ครับ
พิมพ์ได้บ่
เห็นบ่เห็นชื่อผมบ่
บ่
บ่ใน YouTube แหมคุณยาย กดไป YouTube แหม
YouTube เอาไป YouTube
ครับบ่แม่น Facebook เด้ไป YouTube ครับ ต้องใส่แว่นตาก่อนที่ผมก็ได้ บ่ใส่แว่นตาก็แนมบ่เห็น <laughs> อ่านบ่ออก นะครับคุณแม่เป็น
ไหนล่ะตัวแดงๆนั่นตัวของ YouTube เฮ็ด
เดี๋ยวๆสิหา
YouTube คือหาบ่เห็น
คุณยายเบิ่ง คุณยายมี YouTube มีบ่ล่ะ
เมื่อกี้มันมีอยู่เนี่ยมันเป็นวงกลมเหลี่ยมๆสีแดงอะนะเบิ่งช่อง YouTube น่ะ
โอ้นี่ๆเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ครับ นี่ไง YouTube เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ ผมจะหาช่องให้ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่อง
อืม เว้าเรื่องหมอลำจังซั่นจังซี่
นี่เด้ครับ เว้าเรื่องหมอลำไปเบิ่งหมอลำหม้องนี้ก็มาลงเด้เดี๋ยวกดติดตามเด้อนี่กดให้แล้ว
อั นนางอันน้ำวิหกมื้อนั้นเราอยู่บ้านใดผาขาวน่ะ
น้ำวิหกอัน
อีเราตายน่ะเราอยู่บ้านใด
ผู้เลาตายเลาอยู่บ้านโนนปอแดงตั่วครับ
อยู่บ้านโนนปอแดงเลยบ่
ครับบ้านโนนปอแดงเลยเลาอั่นลูกของอั่นหมู่ผมนี่ล่ะ
นี่
เพราะเลาเป็นหมู่เดียวกันกับผมครับ
โอ้บัดนี้ได้เงินได้คำบ่ล่ะเขาให้บ่
บ่รู้คือกันครับเพิ่นก็สิบ่ให้อยู่บ่ครับ
เมาเหล้าแต่หัวไปปาร์ตี้นะ
อันนี้ ก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็บ่ได้แถลงว่าแต่ว่าก็ทุกคนก็ไปกินงานเลี้ยงหั้นล่ะนี่เด้อช่องผมคุณยาย เดี๋ยวผมก็สิลงจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
ครับคุณยายจากวังสะพุงครับ นั่นมาคุณแม่ก็กำลังมาปู มื้อแลงนี่คันระเบียบก็สิเต็มแล้วเนาะ ถ้าแม่นงานฟรีนี่แคบเดะนี่ คันงานฟรีบ่มีหม้องฮอดหม้องสินั่งพู้นล่ะ
ถ่ายให้ยายเลย
คุณยาย โอ๊ยคุณยายสิถ่ายรูปติ
จ้า อายตอนปูสาดนี่ละมองสาดนี่ละ
เอาแบบเป็นคลิปหรือเอาแบบเป็น
บ่ถ่ายซื่อๆนี่ยายบ่มักคลิปหรอก
คุณยายครับช่วยถ่ายรูปให้ คุณยายมาปูสาดครับพี่น้อง <laughs> ต้องถ่ายไปทางระเบียบพี่ให้มันเห็นเวทีพร้อม ต้องหันหน้าไปทางพี่ก่อน
เออถ่ายรูปไปเลยบอกค่ะ
ถ่ายให้เพิ่นเลย
ว้ายครูชัย
อ้าวสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับเห็นบ่จำหน้ากันโดนก็เห็นกันเทื่อนึงสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดี อันครับ
นางใสนางใส
นี่แล้วว่าสิใส่มาผู้เดียวนี่ลงใส่
โอ๊ยไปนั่งใกล้ๆพุ่นแน่พุ่นน่ะพูดเอากันมองขวดขาดพุ่นน่ะ
อันนี้ศาสตร์ไผ
เอา บ่รู้ครับขอบคุณแม่เพิ่น
โอ้เอาอันผู้ชัยขอลงนี่น้ำเนเด้อ
นั่นๆคุณแม่ทั้งหน้าเลยเนี่ยผมมักนั่งทั้งหน้าซั่นล่ะ
เจอคนหักแท้กันล่ะ
ครับผม
อันมาแต่ใส่แล้วนี่
นี่เอานี่เลยนี่มองนี่แม่กลางๆนี่
วันที่10 ไปอยู่บ่ปิดวงศิลปินภูไท
อยู่ไหน
จังหวะมันหลายหม่องซิบเนี่ย
อยู่ไหนศิลปินผู้ไทย
ทั้ง มันมี
วันที่10
อยู่คำม่วง
อันมือนั้นมาบ่
เอากาฬสินธุ์บ่
เมื่อใด
อยู่ผาบิ่งนั่น
พาบิ่งผมบ่ได้มาผมอยู่เมืองเลย
เขาเล่นดีคือสิ
ศิลปินภูไทบ่
เออ
ผมบ่ได้เบิ่งโดดนี่คุณแม่มานี่
บ่มันอาพวกฉัน
มันค่อยกลางไหม
นี่เด้อฉันนั่งน้ำเนเด้อ
ครับ
อันนี้ของไผ
ของเพิ่นครับ
แล้วของเจ้าของอยู่ไส
บ่ทันปู่อยู่ครับ
ไปเอามาจีล่ะ
บ่มีเพิ่นเอามาขายหมดแล้วก็สิมี
บ่มีก็มานั่งน้ำกัน
สิมานั่งล่ะ
เอาอยู่บ่สิไปเอากับไอ้พ่อยมาให้
ค่อยใด
ไอ้พ่อยหมอลำนี่ติเราถามอยู่เอาศาสตร์บ่ เอาบ่สินั่งน้ำบ่
สิได้เก็บให้เพิ่นบ่ล่ะคุณแม่ไปเอามาโลดน่ะแต่ว่าสิเก็บไว้ให้ผมเด้อ
สินั่งน้ำบ่
นั่งอยู่นั่ง
ขันนั่งสิไปเอา
ครับ
โอ้เรามีอันนี้เนาะ มีผู้หู อันเรามาแต่ใส่ละเนี่ยนะ
เล่ากับผมหันประจำรู้จักกันเขาเอิ้นว่าหมอลำจีบคือกันล่ะ
เออ
หมอลำบ่เซาดับเครื่องก็บ่หนีกัน <laughs>
เนี่ย อันตั้งหมอเบิงบ่น่ะ
ตั้งมาเบิ่งครับ
เออเจ้าถ่ายคลิปบ่น่ะ
มาเบิ่ง ก็ถ่ายคลิปลง YouTube ครับคุณแม่
เอาถ่ายแม่บ่น่ะ
ถ่ายแล้วครับเนี่ย
โอ้ยอย่าถ่ายแม่ละ
เห็น <laughs> ถ่ายก็สิถามพร้อมพู้นแหล้วว่าเป็นคนไสคือบ่เลย
ทางกระพงอยู่นี่ล่ะแล้วตัวใดคนใด
ผมเป็นคนอุดร
อ้าวนำมาพ้นสิ
คนอุดรครับแต่ว่าหั้งมาอยู่พี่
อยู่วังพุงไหมบ่
บ่ผมอยู่ผาขาวครับ บัดนี้ก็มาเบิ่ง เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นไปเอาศาสตร์มา
โอ้ถ่ายเป็นผู้บ่
ใช่ครับเป็น YouTube ครับเป็น YouTube
โอ้เฮ็ด YouTube
ครับ
อันวางไหนล่ะ YouTube ซื้อวางไหน
เอาโทรศัพท์มากดเบิ่งแม่ สิกดให้ ติดตามให้ผมแหน่ผมเห็นคนตามบ่หลายอยู่
แชร์ทำบ่
ครับเบิ่งให้ผมแหน่มันเป็นตาเอาบ่ ติชมได้สบายๆ YouTube นี่
โอ้บ่แม่น
นี่เด้
เออ
ครับ
โอ้ยบ่งามสบาย
ครับ
อันซื้อวางไหนกันแน่อัน YouTube น่ะ
ฟรี1เดือนนะครับออกกดไปเลยมันก็สิออกจากนี้ เราสิบ่ออกฟรีแหม
เป็นกันนี่
กดออกจั่งใดบุล่ะ ครับระเบียบวาทะศิลป์ครับตอนนี้กำลัง จัดแต่งแบ่งเวทีครับพี่น้อง มาเลยบ่ผิดหวังครับมื้อแลงนี่อลังการงานสร้าง ขนาดผมยังมาแล้วนี่ครับนี่ ผู้นักแสดงเพิ่นก็เตรียมการแล้ว ผมสิไปหากินข้าวกินน้ำเขาสิมาใหม่
ได้ละฮะคือว่าเห็น
แต่ว่ากินข้าวแล้วอย่าสิลักนอนนั่นล่ะ <laughs>
อันซื้อว่างได้ YouTube น่ะ
อัน YouTube ผมนี่ค้นหา แล้วก็กดนี่ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องโอ้อนุญาตก่อน
โอ้นี่เคยเบิ่งอยู่
เคยเบิ่งอยู่ติ
จ้า
ครับคุณแม่ครับเคยเบิ่งอยู่
จ้าเคยเบิ่งอยู่
ใช่เหรอ
อันที่จะถ่ายหมอลำเนาะ
ครูเนาเล่าทุกเรื่อง ครับผมครูเนาว์ เล่าทุกเรื่อง เห็นไหม
ไลฟ์สดสิเนี่ย
อันนี้ผมถ่ายคลิป ครับ
โอเค อ๋ออยู่ซื่อก็มาเจอผู้ชาย
ครับคุณแม่มากับผู้ใด
มาผู้เดียว
บ่ครับ
ลูกสาวบ่ได้มา
ป๊าดโธ่
ผู้ใดมาก็มาหับไปนอนน้ำมันฮ้อน
ครับ
มันมีหมองหลับหมองนอน
แพทบ่พระเอกแพทบ่ไปบุญนี่
วงนี้บ่ฮู้จักไผเด้อแต่ใจอีกล้วยลงนี่บ่ฮู้จักไผ
<laughs> โอ้รู้จักแต่กล้วยติ
ฮู้จักแต่กล้วยกับอองกองเดา
เอาคือบ่เห็นค้นหาติ
ติ ค้นหาได้คุณแม่ท่านใดเห็นบ่
บ่
แป๊บหนึ่งเด้อ
ต้อง
เดี๋ยวเด้อผมสิกดนะคุณแม่อย่าฟ้าวปากนะผมสิเว้าใช้คำเว้าให้
เออ
แต่ว่
ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่อง
ทั้งสะพุ่งนี่
นี่มาแล้วคุณแม่กดติดตาม
มันเต้นอยู่ทางหน้าก็ได้ยับลงมานิดนึง
เดี๋ยวคลิปผม
อืม
บ่ได้ตัวเด้
ครับคุณแม่
ได้ละที่ถ่ายนะ
นี่ล่ะ อันนี้มันบ่ลงครับบ่ได้ไลฟ์สดครับอันนี้บันทึกไว้ก็สิบ่ลง
เออ เออค่อยลงตัดต่อเนาะ
ครับ ครับตัดต่อครับ
โอ้โอเคได้ยินอยู่
ครับผมครับ
อ่ะส่วนมากจะถ่ายพวกหมอลำเนาะเออครูเนาว์เล่าทุกเรื่องน่ะ
ครับครับครับ ครับผม
เออ
เบิ่งให้แล้วก็วิจารณ์หมอลำไปถึกๆผิดๆไปซั่นล่ะเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป
เออ
เมื่อบ้านก่อนเด้อ
อ้าวบ้านคุณแม่อยู่ไส
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
ติครับโอ้ให้นั่งนำแหน่มื้อแลงนี่
นั่งนี่ก็ได้ใครนั่งน่ะ
ครับผม
โอ้ยเราบ่ค่อยนั่งหรอกแล้วทายจะทายอยู่บ่มื้อแลง
ถ่ายครับถ่าย
น่ะเห็นบ่
ก็สิถ่ายเขาเต้นนั่นตั่วพอมีคนอยากเบิ่งครับผม
คิดฮอดเด้อบุญผลาเด้นี่ได้มาเจอกันเฮา
โอ้ยคิดฮอดคือกันครับ
เปิดวงปิดวงก็ไป งานศพบักเกตก็ไป
โอ้งานศพเกียรติน่ะผมติดหยังเนาะติดประชุมตั้งใจสิไปอยู่เกจิสดาน่ะ
ไปอย่างเดียว
ตั้งใจสิไปอยู่
อัน
วันที่10สิไปอยู่บ่
ไปใส่
ผู้ไทยน่ะ
ไปปิดวง
บัดนี้27นี่เด้ของรัตนศิลป์ก็อยู่โซนเดียวกัน
บ่ไป
รัตนศิลป์ 27วันที่3มันวันที่ 3มันของอันนั้น
16ใจเกินร้อยก็บ่ไป ว่าง่ายๆมัก
เดี๋ยวหาอันนี้ก่อน
ศิลปินภูไทมันหาวถึงบ่
เอาหาวอีหลีหาว
มันหาว
คณะยังห้าวมักห้าวก็
<laughs> ศิลปินผู้ไทย
ศิลปินภูไทปิดวงวันที่10ไป
ที่10บ่ครับ
วันที่10
เซารีสอร์ทล่ะบ่
บ่ยากลีลาวดีน่ะบ่ยากเห็นหน้าแล้วอะไรลูกแล้วหนีแล้วหาหม่องนอนให้ลูก
<laughs> ลีลาวดีนะ
แม่น
<laughs> โอ้ยรู้จักฮอดลีลาวดีเอ้า รีสอร์ทลีลาวดีบ้านคำม่วงครับอำเภอคำม่วงกาฬสินธุ์ ไปนอนจนเขาจะจำได้ <laughs> ครับวันนี้ครับก็มาดู บรรยากาศให้ดูครับ ก็ กำลังจัดแต่ง วันนี้แสดงเต็มที่ครับ รับรองเต็มที่เชิญมาชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้เห็นบรรยากาศยืนยันว่า เล่นแน่นอนครับวันนี้ รัตนระเบียบวาทะศิลป์รัตนศิลป์โอ้ป้ายไม้เพิ่นตัวนี้แม่ลืมเบิ่งป้ายตัว ป้ายไม้เพิ่นเดินล่มพายุพัด นี่ประเทศมาใหม่แล้วรอดูแสงสีเสียงครับตอนเด่นเนี่ย คิดว่าระเบียบวาทะศิลป์นี่ ไม่ด้อยแน่นอนครับพี่น้อง ห้างปุ๊บซ่อมปั๊บรถ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับดูบรรยากาศว่ายืนยันว่ามาแสดงจริงๆ ครับ ทุกท่านมั่งมีสีสุขครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับสวัสดีครับ